ในยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้สามารถทำกำไรโดยที่ไม่ต้องลงทุนในเรื่องที่ดินได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ความจริงเนี่ยนะครับเราใช้เป็นลักษณะเป็นนายหน้าได้เป็นอย่างดีอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับนอกจากนายหน้าแล้วอาจจะเป็นลักษณะขายส่งเป็นตัวกลางนะครับเป็นสเกลคอยหาดีลดีๆเนี่ยนะครับเอามานำเสนอให้นักลงทุนโดยตรงนะครับเป็นมือปืนรับจ้างเนี่ยนะครับผมว่าได้เยอะทีเดียว
ซึ่งในเทคนิคตรงนี้เนี่ยการเป็นมือปืนอาจจะมีกลยุทธ์ที่อาจจะต้องใช้เพิ่มใช่ไหมคะคนที่
คือความจริงเนี่ยเราเป็นตัวกลางเนี่ยนะครับเราควรจะต้องมีคำแนะนำให้เขาหลายอย่างเช่นอาจจะต้องบางครั้งอาจจะต้องมีการรวมแปลงการแบ่งแปลงการรอนกรรมสิทธิ์การทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับซึ่งเทคนิคต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะเป็นเสน่ห์สำหรับการที่เราจะทำเงินแล้วจูงใจให้คนมาใช้บริการเรานะครับ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆสำหรับใครที่อยากจะเก็บโกยหาเงินนะคะในช่วงที่การลงทุนที่ดินก็ยังคงคลาสสิกในทุกยุคทุกสมัยนะคะและนี่ก็คือวิทยากรของเรานะคะอาจารย์อนุชากับหลักสูตรโคตรเซียนที่ดินใครที่สนใจอยากเรียนรู้เรื่องนี้รีบมาทักเรียนกันได้เลยค่ะ
ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ข้อมูล add ไลน์มาได้เลยค่ะ @fda-academy ค่ะ ทุกหลักสูตรของเรานะคะ การันตีความรู้สอนโดยตัวจริงกูรูอสังหาระดับประเทศค่ะ